เราจะได้ผ่านไปนู่นเลย การออกคุณเลยเวลาไหน
ไปไหว้พระยกก่อน มาวัดต้องใส่เกือบคีบครับ
ดูอย่างครับ
<laughs> มันถอดง่าย <laughs>
ง่ายครับ
ครับไปไหว้พระก่อนครับพระหยกครับ สวยมากเลย ครับ วัดหลวงพ่อกล้วยนะครับหลวงพ่อ นี่ครับชื่อชื่อท่านชื่อหลวงพ่อกล้วยหลวง นี่ก็ ถ่ายวิดีโอ
วายป่ะ
ผมจะไปไหว้ครับ
โอเคครับ
เอา เอาเอาภาพออกมาให้ยังมายืนถือคนหลังเนี่ยนี่ ครับภาพออกมามาถือยืนถือคนละ ทำงานเนาะ
มันกลุ่มดารานะประมาณยี่สิบคนมาไทยที่โคตรเลย มีตลาดนัดโคกระบือได้ที่นี่
ยืนเลยจ้ะ
นี่คือทีมงานถ่ายหนังครับ สร้างหนังจังเลยล่ะ ผมหมายแล้ว
เจ็ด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 
ผมแม่นผมแม่น
สวยสวยงามมากครับเป็นวัดที่ใหญ่นะครับ วัดใหญ่ครับ วัดใหญ่มากร่มรื่น ครับร่มรื่นครับ มีไอ้ถือน้ำบ่เนี่ย
นี่หา
เออโอเค
เราไม่ได้ โทรศัพท์คุณไม่ ได้เครื่องนี้ ครับเครื่องนี้ภาคโค้ง
ไล่มาหากันรถ นะ
เครื่องนี้ภาคโค้งเห็นแล้ว
ไม่เอาเครื่องเอาเครื่องของกูอยู่ใช่ไล่มาหา
หน่อยหน่อย
เขาไปหาอาจารย์นี่เดี๋ยวเราเพจเอง
อืม
มีอันหนึ่งคือไปทายอยู่หลวงปู่ใหญ่นั่นอีกนู่น ไปทายอยู่หลวงพ่อใหญ่ มันมันปรากฏง่ายไหมมั้ง
แล้วระหว่างองค์ไหนองค์นี้บ่
ไว้อีกหลังหลัง ผมว่าผมลืมหมวกเลย ลืมหมวกอยู่ละกุฏิ
จะเอาตัว
ผมว่าผมลืมหมวกอยู่กุฏิเลย นี่ งานครับ หมวกบ่ได้มา
อันนี้ถามชีแพ้แล้วชีแพ้สิบตัวพอ
ลืมหมวกครับ ได้หมวกมาแล้วครับ ลืมหมวกไว้อยู่กุฏิหลวงปู่นะครับ กลับมาแล้ว ที่จะไปไหว้ปู่ใหญ่ครับ ปรับปรุงปลูกเสริมขึ้นมา
มาเต็งเก่าแต่ว่า ไปหอดแต่ว่า
หลายร้อยไร่มั้งนี่
รถ รถเรรถเมสซี่
ช่วยกันแยกขยะนะครับ น่าจะขยะน่าจะตีกัน ครับไปไหว้ปู่ใหญ่ครับ นี่ครับมาแล้วถึงแล้วครับ หอมเลย องค์ องค์ปู่ใหญ่
ให้พุ่มกับเส้นเส้นตีให้เราก็ได้
วางหมวก ครับ วางหมวกวางกระเป๋า นะครับ ผ้าขาวม้า แว่นตานะครับ สัมภาระวางไว้นี้ก่อนนะครับ ขึ้นไปกราบท่านก่อน ไม่ใช่ คนนั้นเด้อ
เอาน้ำพูละบาท
เออโอ้ยไว้ขา
ไม่ได้มีความสุขดอก
ถ้ากลับ
ภาพภาพนิ่งเดี๋ยวส่งให้ที่หลังก็ได้กล้องนี่เด้อ เดี๋ยวอันนี้ลั่นตลอดเลยไม่ต้องมีหน้าที่จับอย่างเดียว ครับ จุดธูปก่อน
เก้าดอกค่ะเก้าดอกอธิษฐานเอาเด้อ
เอาเขามีอะไรกันนะ
นี่บอ
ว่ามีอะไร
เต็มด้วยนี่
แน่นมันทั้งนะ แป๊กเลยที่กระเป๋าไปเด้อ
อย่าติดนะ
ผมไม่สูบยาหรอก
อาจารย์มนต์ติดแล้วจุดแล้ว
เอา อะไรนะ
นี่ครับมันยังไม่ร้อน
ฮอน
ให้มาท่านทิศ
เอาเนี่ย
เอา ไปได้
ขอให้ตรงๆนะคะ
เอาหน้าที่เขียนเอาเลย มานั่งมาเลยท่านพักได้ มามาพี่มาพี่ นั่งด้วยกัน
พูดคุณนะ
มาดูกันนะ ดูกัน
มีภาพอธิษฐานนะคะจะ
อร่อยต้องเลยไอ้นี่กับพี่
มาขออะไร
เอามามาตอนนั้นเขาก็รู้ว่าเราได้ล้างแล้ว
สำเร็จแล้วจะทำบุญอะไร
ครับมากราบขอพร องค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ ขอพรท่านนะครับ ผู้ใดอยู่ในบริเวณนี้ก็มาได้นะครับ อยู่แถวบ้านสำราญทางเก่าขอนแก่นนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นี่น่าจะเป็น ที่ ผู้คนนำมาถวายท่านเนาะเป็นช้าง เป็นม้า เป็นไก่ ครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย
อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่ง อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะครับ
ดังบ่ดังบ่
โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
มินิมินิเดี๋ยว